สวัสดีครับพี่น้อง ทักทายตอนบ่ายๆวันอาทิตย์เนาะครับวันหยุดครับมื้อนี้ ออกมาหาแง่ปลาไหลลองเบิ่งเนาะครับ ว่าอากาศมันร้อนแล้วนะว่ามันสิขึ้นบ่ซั่นเด้ปกตินี่ปีที่แล้ว ช่วงนี้มาแง่พอได้กินแล้วครับ ปีนี้ก็มาลองเบิ่งเนาะครับ ว่าสิหมานบ่เนาะครับไปครับ ใส่แง่แล้วก็ไปเบิ่งกันครับ ว่าสิพอได้ลุ้นบ่สิได้แห้วหรือได้ปลาไหลเนาะครับ ไปครับ มาแล้วครับพี่น้องแต้มแรก
ไปแล้วครับ
นี่
มึงนะ
โอ้ย
ใส่
งาม ใส่กำลังงามครับเนี่ยแง่ปุ๊บสวบปั๊บเนี่ย
เอ้ยเฮียปุ๊บสวบปั๊บพุ่นนี่
โอ้ย
เฮียบดีสวบพันมือ
ปลาไหลปลาไหล เลือดปลาไหลเลือดคน
เฮ็ดอะไร
มาได้ไหม ไป
โอ้โหเขาค้างไป
มาแล้วครับพี่น้องตัวที่สองครับ นี่ บอกพอหาที่ที่ครับนี่ใส่เงี้ยลงครับ ทื่นเอาเลยตับเลย ตัวแรกอยู่ในนี่ ครับตัวแรกอยู่ในนี่อันนี้ตัวที่สอง งามๆครับปลาไหลครับไปครับเตรียมต่อไปกันเฮามาแล้วครับหลังนี้ เงี้ยไปบางหันนะครับเห็นบ่นี่เห็นส้มบ่ พูดพูดพูด เหมือนเนื้อพี่น้องที่ดึงขึ้นให้เบิ่ง ไหนดินี่ไหนดินั่น เห็นบ่ โอ้ยครับ ตัวที่สามนะครับไปครับ งานปลาลาบอ่ะ บ่แม่น มีแต่ซื้อเด้ หกปานไหนเนี่ยหมุนเข้าไปครับสิไปหาป้องแง่ปลาไหลเนี่ย เฮ้ย ทำไมก็แปลนเติร์ดเนี่ย
บ่เกินสามเที่ยว
บ่เกินสามเที่ยวครับแปลนเติร์ดละหาหูปลาไหลแง่เบ็ดกินไว้
ไปแฟนผมเนาะ
เลยแปลนทันแล้วครับ
งาน งานปลาลาบเด้
ไปเฮาหาหูปลาไหลบัดอ่ะ มาครับหลังนี้รู้สึกว่าที่ล่ำอีกแล้ว จำลำมิดเลยเนี่ย เรียบร้อย โอ้ขาด โอ้ยครับ เรียบร้อย โอ้ลึกเถอะวะ หามเติบหามเติบ ไป ตัวที่สี่แล้ว โอ้โห งามครับ ตัวที่สี่แล้วครับเข่งๆครับเมื่อนี้ ทันถึงชั่วโมงก็สี่ตัวแล้วไปเฮา มาแล้วครับทางนี้ มาแล้วมาแล้ว โอ้ยจำรีบเลยดิ้นยุบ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 อยู่ มาครับพี่น้องพาเบิ้งหลังนี่ ยุบยุบยุบอยู่นี่ ไม่หลุดว่ะ
ตอดเฉยๆ
โอ้ตัวหน่อย
เอ้ยบ่ตอด
ตัวน้อยๆนึงโอ้ สี่แต้มแล้วครับบัดนี้ โอ้พอตัวมันต้นน่ะ ไปครับเบิ่งอีกประธานมันได้แต้มเพิ่มอีก ได้เยอะแล้วล่ะไปครับ ผลงานมื้อนี้ครับ6ตัวครับอะไร พอได้กินอยู่พี่น้อง มานเติมอยู่ครับ6ตัวนะ